สวัสดีค่ะ Topsib เบียน พูดถึงออสเตรเลีย หลายคนคงนึกถึงฉายาแดนจิงโจ้ โคอาล่า และโรงละครซิดนีย์โอเปร่า ด้วยความที่เป็นเกาะโดดเดี่ยว แยกออกจากแผ่นดินมาหลายหมื่นปี ทำให้ประเทศนี้มีภูมิทัศน์และสิ่งมีชีวิตที่พิเศษเฉพาะตัว เช่น ฟอสซิลสิ่งมีชีวิตประหลาด ซากเรือรบ หลุมอุกกาบาต หรือกระทั่งเมืองผี ช็อกกว่านี้มีอีกไหม อยากรู้ไปดูกันเลยจ้า กล่องดำปริศนา ประเดิมกันด้วยสิ่งก่อสร้างหน้าตาแปลกอย่าง black box หรือกล่องดำปริศนา ที่อยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาบนชายฝั่งเวิ้งว้าง ไกลผู้คนบนเกาะแทสเมเนีย ออสเตรเลียเฉยเลย มีลักษณะคล้ายหินแท่งๆ ว่ากันว่าเจ้ากล่องดำนี้ทำลายไม่ได้ ทนทานเหมือนกล่องดำของเครื่องบินเลยแหละ แม้หน้าตาดูไม่มีอะไร แต่ที่จริงแล้วกล่องนี้คือฮาร์ดดิสก์บันทึกข้อมูลขนาดใหญ่ยักษ์ที่เชื่อมต่อเน็ตได้ และใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะ แล้วเจ้าเครื่องนี้บันทึกข้อมูลอะไรล่ะ มันจะดึงข้อมูลที่สำคัญ เช่น วิกฤตภูมิอากาศ พันธุ์สัตว์ที่สูญพันธุ์ มลพิษในสิ่งแวดล้อม และผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ รวมถึงการรับมือต่อปัญหาเหล่านี้และสถิติต่างๆไปเก็บไว้ เพื่อที่ลูกหลานในอนาคตเราจะได้เก็บข้อมูลส่วนกลางไว้ใช้ และอาจเป็นประโยชน์ในการกอบกู้สถานการณ์ที่ย่ำแย่ของโลกเรานั่นเอง ฟอสซิลสัตว์เลื้อยคลานยุคดึกดำบรรพ์ ออสเตรเลียขึ้นชื่อเรื่องที่สุดหลายอย่างจริงๆ รวมไปถึงฟอสซิลหัวกะโหลกต่างๆ แม้จะไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ แต่ที่เจอก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อมีการค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่อย่างคูเปอร์ ไดโนเสาร์พันธุ์ออสตราโลไททันคูเปอเรนซิส หนึ่งในสายพันธุ์ย่อยของไททันโนซอร์ ไดโนเสาร์คอยาวกินพืชขนาดมหึมา ด้วยกระดูกต้นขาที่ยาวถึง 1.9 เมตร นักวิทยาศาสตร์จึงคาดว่าอย่างน้อยๆ เจ้านี้ก็ต้องสูงสัก 30 เมตร และหนัก 30-40 ตัน มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียส หรือราวๆ 92-96 ล้านปีก่อน ก่อนที่โลกจะถูกอุกกาบาตขนาดประมาณ 10-15 กิโลเมตรพุ่งชน จนไดโนเสาร์เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการค้นพบกะโหลกสิ่งมีชีวิตคล้ายมังกรอีก นั่นคือโทโรซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย ด้วยความกว้างปีกเกือบๆ 7 เมตร และส่วนหัวแหลมคล้ายหอก นักวิทยาศาสตร์มองว่าตอนเจ้าตัวนี้มีชีวิต บินโฉบเฉี่ยวบนท้องฟ้า เงาของมันบนพื้นดินน่าจะดูเหมือนมังกรยักษ์ สร้างความหวาดผวาให้เหยื่อด้านล่างแน่นอน อักษรโบราณแห่งกอสฟอร์ด คนที่รู้จักอักษรอียิปต์โบราณหรือฮีโรกลิฟคงมีงงกันบ้าง เพราะดันไปพบอักษรคล้ายๆกับสลักบนหน้าผาหินทรายที่อุทยานแห่งชาติในกอสฟอร์ดเข้าน่ะสิ และไม่ใช่แค่เพียงหน้าตาที่คล้าย แต่ความหมายยังสื่อออกไปทางดินแดนอียิปต์ด้วย เช่น ภาพเทพเจ้าอนูบิส หรือพระนามของฟาโรห์คูฟู หนึ่งในผู้สร้างหมู่พีระมิดแห่งกีซ่าอันโด่งดัง และสัญลักษณ์โบราณอื่นๆอีกมากมาย แต่ใช่ว่าตัวอักษรพวกนี้เพิ่งถูกค้นพบซะเมื่อไหร่ เพราะแท้จริงแล้วมีคนเจอตั้งแต่ราว 50 ปีก่อน จึงมีคนเสนอทฤษฎีอธิบายที่มาของตัวอักษรพวกนี้มากมาย เช่น เป็นฝีมือเจ้าชายอียิปต์สองพระองค์ที่บังเอิญประสบเหตุเรือล่มแถวนี้พอดี ขณะที่บางกลุ่มเชื่อว่าเป็นการสร้างสรรค์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แน่ล่ะ จนถึงปัจจุบันก็ยังหาข้อสรุปเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการค้นพบอักษรอียิปต์โบราณที่ออสเตรเลียนี่ ก็ทำให้ตื่นเต้นไม่น้อยเลย มอสไม้ยักษ์ สิ่งสุดว้าวส่งตรงจากแดนจิงโจ้รอบนี้ เป็นความใหญ่มหึมาของสิ่งมีชีวิต และหนึ่งในนั้นก็คือ มอส หรือผีเสื้อกลางคืนขนาดยักษ์ ที่ถูกพบบริเวณพื้นที่ก่อสร้างห้องเรียนใหม่ของโรงเรียนประถมเมาท์คอตตอนสเตท ซึ่งที่ตั้งของโรงเรียนนี้ติดกับป่าฝนแห่งหนึ่ง เห็นเรียกว่าผีเสื้อกลางคืนยักษ์ มันจะหนักจะใหญ่สักแค่ไหนกันเชียว ก็หนักจนบินแทบไม่ขึ้น ต้องคลานเอาค่ะ ตัวผู้ไม่เท่าไหร่ แต่ตัวเมียนี่มีน้ำหนักถึง 30 กรัม พอกางปีกออกก็จะยาวถึง 25 เซนติเมตร มากกว่าค่าเฉลี่ยของเจ้าผีเสื้อพันธุ์นี้ที่กางปีกและยาวราว 15 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ น้องๆเขาบอกว่าเจอกันบ่อยจนชินแล้วอีกต่างหาก โห นี่ถ้าเจอบ้านเรานะ คงร้องกรี๊ดกันหนักมากแน่ๆ หลุมอุกกาบาตวูคลีก ณ ภูมิภาคคิมเบอร์ลีในเซาท์เวสเทิร์น เชื่อไหมว่ามีสิ่งหนึ่งคล้ายดวงตาปีศาจขนาดยักษ์อยู่ด้วย แต่ไม่ต้องกลัวไป เพราะดวงตาที่ว่านี้คือหลุมอุกกาบาตวูคลีก อยู่บนทะเลทรายทานามิ มีอายุเก่าแก่ราว 120,000 ปี และมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 880 เมตร ลึกราว 55 เมตร ซึ่งประมาณกันว่าตอนที่อุกกาบาตชนเมื่อประมาณ 300,000 ปีก่อนอาจจะลึกมากกว่านี้ แต่หลังจากเวลาผ่านไป ดินทรายที่ถมก้นหลุมจนตื้นขึ้นเยอะ เห็นหลุมใหญ่ๆแบบนี้ นักวิชาการสันนิษฐานว่าอุกกาบาตตัวต้นเรื่องมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 15 เมตร และพุ่งชนด้วยความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อวินาที หรือเร็วกว่ากระสุนปืนไรเฟิลทั่วไป 3-10 เท่า นอกจากจะเกิดเป็นหลุมแล้ว ยังทำให้หินใต้ดินแตกเป็นเสี่ยงๆอีกต่างหาก รุนแรงน่าดู และแม้ว่าจะผ่านกาลเวลามานานแล้ว หลุมนี้ก็ยังมีสภาพดีสมบูรณ์จากความร้อนและแห้งแล้งของที่นี่ค่ะ น้ำตกไหลขึ้นฟ้า น้ำตกที่ไหนที่ไหนก็ไหลจากสูงลงต่ำ แต่ที่เมืองบันดีนาแห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์มหัศจรรย์จนแทบต้องหาเลขเด็ด เพราะน้ำตกไหลย้อนศรละอองน้ำฟุ้งขึ้นไปในอากาศอย่างที่เห็นได้ชัดเจน ทำเอาคนแตกตื่นคิดว่าโลกจะแตกแล้วหรือเปล่าเนี่ย อันที่จริง น้ำตกไหลลงทะเลด้านล่างตามปกตินี่แหละ แต่เพราะช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ ออสเตรเลียมีฝนตกหนัก ลมพัดแรงมากถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดน้ำจนตีวงโค้งเป็นสาย ดูเผินๆเหมือนน้ำตกไหลย้อนขึ้นฟ้ายังไงล่ะ ยังไงก็ตาม ลมแรงนี้ไม่ได้หอบแค่น้ำให้ไหลผิดทิศผิดทางเท่านั้น ยังทำให้เกิดคลื่นสูงจนต้องงดกิจกรรมเดินเลียบชายทะเล แถมต้องระวังน้ำท่วมถนนหนทางอีกด้วย ซากเรือเหาะคาตาลีนา หากไปแถวอ่าวโลบักในออสเตรเลีย คุณอาจจะพบกับซากอะไรสักอย่างขนาดใหญ่กระจัดกระจายเต็มไปหมด ใช่ค่ะ คุณเดาไม่ผิด มันคือซากเรือเหาะคาตาลีนาที่ใช้ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 ซึ่งขณะนั้นเมืองบรูมถูกกองทัพญี่ปุ่นโจมตี บรรดาผู้ลี้ภัยในเมืองพากันอพยพหนีโดยใช้เรือเหาะ แต่ยังไม่ทันขึ้นบินก็ถูกโจมตีก่อน จึงไม่มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ทำให้เครื่องบินกว่า 16 ลำสูญหายไปในอ่าวโลบัก และบางส่วนก็มาเกยตื้นบนหาดของเมือง เมื่อระดับน้ำลด จะเผยให้เห็นซากปรักหักพังของเครื่องบิน เรือเหาะ และอื่นๆ และเนื่องจากซากเครื่องบินเหล่านี้ถูกฝังอยู่ใต้โคลนและทรายริมหาด ทำให้สภาพของมันยังคงอยู่แบบนั้น และกลายเป็นที่ระลึกจากเหตุการณ์ดังกล่าวมาจนถึงทุกวันนี้ ไร่ลายเลขาคณิต ปรากฏการณ์ลวดลายเลขาคณิต หรือลวดลายเชิงสัญลักษณ์รูปแบบบนพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนั้น บางครั้งก็ไม่ได้มีไว้หาคำตอบอย่างเดียว เพราะเจ้าของฟาร์มแห่งหนึ่งทางใต้ของออสเตรเลีย จะมาพิสูจน์ให้เห็นว่า pattern แบบนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะ เรื่องมันเริ่มจากพื้นที่ฟาร์มของเขาโดนไฟป่าถล่มเข้าไปเต็มๆ ต้นไม้ถูกเผาจนเหี้ยนเตียน หน้าดินโล่งไม่มีอะไรปกคลุม ประกอบกับโดนลมพัดแรงต่อเนื่องทำให้หน้าดินเสียหาย เลยงัดกลยุทธ์ตั้งแต่รุ่นพ่อมาใช้ ด้วยการไถพื้นดินพื้นที่มหาศาลให้เป็นลวดลายเลขาคณิตสวยงาม แถมยังช่วยป้องกันหน้าดินชั้นบนอย่างน้อยๆ 15 เซนติเมตรไม่ให้ถูกทำลาย หรือถูกลมพัดหายไปได้ด้วย สวยดีมีประโยชน์โคตรครีเอทีฟแบบนี้ ก็มงลงไปเลยสิคะ เส้นทางสายไหมแห่งออสเตรเลีย หลายคนต่างเข้าใจว่าเส้นทางสายไหมอยู่ในทวีปเอเชีย แต่ที่ดินแดนออสเตรเลียก็มีเส้นทางสายไหมด้วย โดยนักโบราณคดีไปพบร่องรอยบนพื้นที่รกร้างแถวเซาท์เวลส์ ควีนส์แลนด์ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองที่มิทากา คาดว่าเป็นเส้นทางการค้าอายุกว่า 2,100 ปี ทอดยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ของออสเตรเลีย แต่สินค้าที่ว่าไม่ใช่ผ้าไหม หรืออัญมณีมีค่า แต่เป็นก้อนหินสลัด อุปกรณ์ทำเครื่องบดเมล็ดพืชที่ใช้กันแพร่หลาย รวมไปถึงการขุดเจอเหมืองหิน และหินเจียต่างๆอีกหลายชิ้น แน่นอนว่านอกจากการค้าขายยังเกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ระหว่างชนพื้นเมืองของออสเตรเลียหลายๆกลุ่มอีกด้วย เรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของดินแดนนี้เลยทีเดียว นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีอีกหลายสิ่งที่นี่รอการเปิดเผยอยู่มากมาย ได้ข่าวเมื่อไหร่ แอดนี่แหละจะรีบคาบข่าวมาเล่าให้ฟังทันทีค่ะ ขวานหินที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สำหรับเราอาจมองว่าขวานคือเครื่องมือพื้นๆ แต่ย้อนกลับไปยุคก่อนประวัติศาสตร์ เจ้านี่คือสุดยอดไอเทมของมวลมนุษยชาติเลยนะ และเมื่อราวปี 2016 นักโบราณคดีจากออสเตรเลียถึงกับอึ้ง เมื่อพบเศษขวานหินบาซอลขัดขนาดนิ้วโป้ง อายุราว 45,000 ถึง 49,000 ปีในคิมเบอร์ลี ถือว่าเป็นขวานหินที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในโลก นิยมใช้กันในช่วงเริ่มตั้งถิ่นฐาน มีการพัฒนารูปแบบให้มีด้ามจับเพื่อใช้งานได้ง่าย เสริมความเรียบ คม ด้วยการลับกับหินทรายที่มีความอ่อนนุ่มกว่าด้วย แน่ละปลายเรียบขนาดนี้ไม่ได้ถูหรือลับกันแค่ครั้งสองครั้ง เพราะนักโบราณคดีได้ลองเอาหินบาซอลจากที่ขุดค้นแหล่งเดียวกัน อายุเก่าแก่พอกันนำไปลับกับหินทรายดูบ้าง เขาบอกว่าต้องลับกันอย่างน้อย 800 ครั้ง ถึงได้ความเรียบเท่านี้ ต้องฉลาดล้ำเบอร์ไหนถึงได้ประดิษฐ์ของดีกันออกมาได้ว่าสั้น ซากเรืออเล็กซ์ทีบราวน์ ขึ้นชื่อซากเรือเกยตื้น ยังไงก็สร้างความตื่นเต้นได้เสมอ หนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซ์ทรีบราวน์ซากเรือสินค้าไม้ขนาดยักษ์ที่ขึ้นมาเกยตื้นบนหาดแห่งหนึ่งในเมืองเพิร์ธถูกสร้างขึ้นในปี 1903 หรือ100กว่าปีมาแล้ว โดยบริษัทสัญชาติอเมริกันเพิร์ธเบเกอรี่มิลเป็นเรือสินค้าต่อขึ้นจากไม้ มีเสากระโดงสี่เสาอลังการระวาง 788 ตัน ว่ากันว่าเจ้าเรือนี้สร้างขึ้นในช่วงปลายๆของความนิยมการต่อเรือสินค้าจากไม้ด้วยนะ แต่น่าเสียดายที่ขณะออกจากเมืองเฟรแมนเทิลเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองมะนิลาของฟิลิปปินส์ได้ไม่นาน ก็ถูกพายุซัดเกยตื้น ติดแหงกหมดทางเอาลงน้ำซากเรือก็เลยนอนอยู่บนหาดทรายห่างไกลผู้คนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และหากสังเกตดีๆ จะพบว่าบางส่วนของเรือมีเว้าแหว่งไปด้วย นั่นก็เพราะในช่วงแรกที่มีคนเข้ามาตั้งถิ่นฐาน มีการลักลอบแอบเลื้อยไม้ออกไปสร้างบ้าน โชคดีที่ทางการเข้ามาดูแลก่อน ซากเรือนี้ก็เลยปลอดภัยค่ะ เมืองผีวิทเทนนุ่ม ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผีอาจจะไม่ได้แค่ความหลอนอย่างเดียว แต่ยังซ่อนพิษร้ายจนอาจทำให้คุณกลายเป็นผีได้ด้วยนะ เพราะวิทเทนนุ่ม เมืองร้างทางตะวันตกของออสเตรเลียเต็มไปด้วยมลพิษจากฝุ่นแร่ใยหิน ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและปอด แต่ในช่วงปี 1930 ถึง 1960 เมืองนี้เคยมีประชากรอาศัยอยู่มากถึง 20,000 คน ส่วนใหญ่เป็นคนงานเหมืองแร่ใยหิน แต่หลังจากเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ทางการจึงประกาศผู้คนที่รอดชีวิตอพยพออก จนเมืองแห่งนี้กลายสภาพเป็นเมืองร้าง ซึ่งหากจะเข้าไปอย่างปลอดภัยก็ต้องสวมชุดแบบนักข่าวคนนี้ แต่แน่ล่ะ ด้วยความสวยงามและท้าทายของที่นี่ เลยทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม และมีพวกชอบลองของไปเยือนอยู่บ่อยๆ แม้จะมีป้ายเตือนว่าเป็นพื้นที่อันตรายก็ตาม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox โฉมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย